อุ่นใจจังน้อย มันมีเงินจ่ายค่าเลขเขาอยู่
นี่ข้าวเจ้าสิกินข้าวแล้วเด้บัดนี้ข้าวแลง
วนกับวนกับไหว้แล้วเนี่ย
สิเอา ยายยายยาย ยายไป
มัมมัมมัม
อ้าว
อ่ะน้องเซฟป่ะพี่เซฟ
มัมมัม
คนละถ้วยคนละถ้วยน้องเจี๊ยบไปพุ่นนี่พ่อ
เซฟ
มัมมัม
กับแม่อยู่ฟังพี่
น้องเซฟป่ะพี่
พ่อกับแม่อันนี้พ่ออันนี้แม่
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าข้าวเจ้าข้าวเหนียวแล้วเบิ่งได้มันสิสลับถ้วยกัน
ข้าวเจ้ากินข้าวเหนียว
มันกินก่อน
กินเร็วๆอีนั่นน่ะบอกให้กินสิเบิดถ้วยแล้ว
<laughs>
บ่ได้ให้คำไง
ติดพอแล้ว เปล่าอะไร
ยำแน่ยำแน่ ยำนะพอ ยำแน่งับงับ เออ หมาผู้ยุ่มน่ะเป็นแต่ละตนแล้วขี้เหี้ยนกิน
อืม
มีตัวดำๆ ขี้เหี้ยนกินนะ
คือกินโดนที่สุด
งับแล้วมันจะสลับแล้วมันจะสลับแล้ว
เอาก็บ่สลับมัน
โอ้ถ้วยมันเบิดก่อนแล้วมันสิฟ้าวไปพุ่นแล้วเบิ่ง
แล้วมันจะเรียนเลย
อีเสียคือใหญ่กะ <laughs> หมดแล้ว
นั่นแม่นบ่ล่ะ
งับงัดเขาแล้วงับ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 
ไปญาติเขาแล้ว นั่น เดี๋ยวของหมดก่อนไปญาติเขา บักเขาเจ้าบักคี บักห้าบักขี้กง
ไอ้ผมกินเนี่ยผมตัวใหญ่ ผมตัวใหญ่ผมอยากกินหลายๆ มาทางพี่อีกว่าเนี่ยเร็วๆๆทางพี่เร็ว
เบิ่งดากก่อนเบิ่งดากก่อน
<laughs>
<laughs>
<laughs> วันดากหมู
เดี๋ยว
เนี่ยหมดแล้ว
มีหอดหาหน้าที่ โอ้
แล้วมันสิมาอีกเด้เปลี่ยนป๊าบ
โอ้ เปลี่ยนถ้วยกันอยู่ในตู้ แค่นี้ละโอ้ยนอซูนี่ก็ได้